ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
คนที่เหลืออยู่รีบรวมตัวกันอย่างรวดเร็วก่อนที่จะเรียกสัตว์อสูรของพวกเขาออกมาอสูรจำนวนมากถูกเรียกออกมาและพวกมันก็เป็นสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งชิงสุยสะบัดมือของเขาและเรียกสัตว์อสูรของเขาออกมา ถ้าคนเหล่านี้ปรารถนาที่จะสร้างสนามเด็กเล่นในที่แห่งนี้ชิงสุยก็ยินดีที่จะเล่นกับพวกเขาแมงมุมอสูรหกเสียนอสูรอัศนีคลั่งวิหกเพลิงและตัวอื่นๆได้ปรากฏตัวออกมา ชิงสุยสั่งให้พวกมันนั้นเข้าไปปกป้องผู้หญิงและคนอื่นๆเอาไว้ในตอนนี้พ่อจะทิ้งสัตว์อสูรของพ่อไว้เพื่อปกป้องทุกๆคนระวังอย่าเผชิญหน้ากับพวกเขาโดยตรงหลวนหลวนเรียกสัตว์อสูรของเจ้าออกมา และเชื่อมจิตกับอสูรของพ่อซะเขาไม่ได้คาดคิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะเรียกเหล่าสัตว์อสูรจำนวนมากออกมาเพื่อช่วยต่อสู้ในตอนนี้พวกเขานั้นมีสัตว์อสูรจำนวนมากอย่างน้อยก็มีถึงคนละห้าตัวต่อคนมากเกินไป แม้มันจะไม่มีความแข็งแกร่งถึงหนึ่งหมื่นดาราแต่มันก็ไม่ได้อ่อนแอเลยแม้แต่น้อยและแน่นอนพวกมันนั้นยังไม่ถูกกฎแห่งสวรรค์ควบคุมเอาไว้ลูกเข้าใจแล้วหลวนหลวนกล่าวอย่างจริงจัง เธอเรียกสัตว์อสูรทั้งหมดของเธอออกมาแน่นอนว่าผู้หญิงคนอื่นๆก็ได้เข้าร่วมในสงครามครั้งนี้ยกเว้นคนที่อ่อนแอเท่านั้นชิงสุยนั้นได้ฝึกซ้อมให้กับพวกเธออย่างหนักมาตลอด แต่ถึงอย่างไรเขาก็ไม่เคยให้พวกเธอนั้นเผชิญหน้ากับอีกฝ่ายโดยตรงสักครั้งแต่ครั้งนี้เขานั้นได้ปล่อยให้พวกเธอนั้นเขาร่วมสงครามโดยตรง และในครั้งนี้มันก็จะเป็นหนทางที่จะพิสูจน์ว่าพวกเธอนั้นแข็งแกร่งพอที่จะยืนเคียงข้างเขาแล้วหรือยัง ชิงสุยนั้นไม่ได้เรียกระฆังสถานจิตออกมา นั้นเพราฝ่ายตรงข้ามนั้นอ่อนแอเกินที่เจ้าจะใช้มัน มันไม่คุ้มค่าที่จะใช้ของล้ำค่าเช่นนั้น ในขณะที่ชิงสุยค่อยๆควบคุมหุบเขาเก้าเทวาตรงเข้าใส่พวกมัน พวกสัตว์อสูรเหล่านั้นได้แบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่กระจายออกจากกัน กลุ่มแรกได้ตรงเข้าใส่ชิงสุย และอีกกลุ่มได้ตรงเข้าใส่คนที่อยู่ด้านหลังของชิงสุย แต่ถึงอย่างไรพวกมันก็ถูกหยุดไว้ด้วยแมงมุมหกเสียนของชิงสุย ชิงสุยไม่ได้วางแผนที่จะเล่นสนุกกับพวกมันอีกต่อไป แต่ก็มิอาจปฏิเสธได้ว่าเขานั้นกำลังมีความสุขกับการฆ่าฟัน ตอนนี้พลังวิญญาณของเขากำลังเพิ่มขึ้นอย่างเรื่อยๆ ชิงสุยไม่ได้ประมาทเลยแม้แต่น้อย นั้นเพราเขาสามารถสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของกลุ่มชายชราข้างหน้าเขา พวกเขานั้นเป็นตัวแทนผู้คมกฎผู้พิทักษ์และเป็นขุมอำนาจที่แข็งแกร่งของนิกายสันเขาราชันราชสีห์ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่ในมหาห้าทวีปแห่งนี้ ด้วยเหตุนี้มันทำให้เขานั้นเอาจริงขึ้นมา และใช้พลังทั้งหมดออกมาไม่มีความจำเป็นใดที่ต้องเก็บซ่อนมันเอาไว้ ยังไงสสันเขาราชันราชสีห์และคนของตระกูลเป่ยถังนั้นต้องถูกทำลายทั้งหมด ตระกูลเป่ยถังนั้นเป็นขุมอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่คอยควบคุมสันเขาราชันราชสีห์เอาไว้ ถึงแม้พวกเขาจะเป็นขุมอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ยังคงที่ขุมอำนาจอื่นๆที่อยู่ในนิกายสันเขาราชันราชสีห์ เช่นตู่เหยียนหนานและตระกูลอื่นๆราชสีห์ตำราม ชิงสุยได้ใช้ทักษะของสันเขาราชันราชสีห์ที่เขาได้รับมาในตอนนี้ พลังของมันนั้นน่ากลัวอย่างมาก มันนั้นอัดแน่นไปด้วยพลังวิญญาณที่เข้มข้น คลื่นเสียงที่ถูกปล่อยออกมาได้สร้างแรงกดดันและทำลายระบบประสาทของฝ่ายตรงข้ามโดยตรงในตอนนี้ แส้เพลิงแรกเริ่ม มังกรสยบนภา มือขวาของชิงสุยขยับขึ้นลงและปลดปล่อยแส้เพลิงที่มีขนาดเท่าแขนของมนุษย์ออกมาก่อนที่จะตรงเข้าไปที่กลุ่มของชายชรา และแน่นอนไม่ใช่ใครตอนนี้ชิงสุยตรงเข้าใส่ เขานั้นคืออสูรร้ายแห่งตระกูลเป่ยถัง ซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มในตอนนี้ในครั้งแรกที่ชิงสุยได้โจมตีออกมาเขานั้นสามารถหลบหนีออกมาได้ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ชิงสุยนั้นตัดสินใจที่จะหยุดชีวิตของเขาลงแล้ว มังกรสยบนภานั้นได้สร้างแรงกดดันที่ท้วมทนให้ฝ่ายตรงข้ามอย่างมาก และในตอนนี้พวกเขานั้นก็โดนสะกดอยู่ด้วยเสียงคำรามของชิงสุยในก่อนหน้านี้ มันจึงเป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะสามารถรับมือได้ ตอนนี้ชายชราได้มองไปที่มังกรสยบนภาด้วยความหวาดกลัวขณะที่มันกำลังกลืนกินร่างกายของเขาในตอนนี้ โดยที่เขาไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ เช่นเดียวกับสหายของเขาที่เฝ้ามองดูชายชราที่กำลังถูกเพลิงอันร้ายกาจแผดเผา เขานั้นไม่ใช่คนที่อ่อนแอแต่เป็นเพราะชิงสุยนั้นแข็งแกร่งเกินไป มันทำให้พวกเขานั้นไม่มีโอกาสที่จะโต้กลับเลยแม้แต่น้อย ถึงแม้เขาจะใช้รูปแบบผสานต้านทานเอาไว้แต่ก็คงทนอยู่ได้อีกไม่นาน ความแข็งแกร่งของพวกเขากับอีกฝ่ายนั้นแตกต่างกันมากเกินไป ราวกับมดที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ในกำมือ เคล็ดวิชารวมศูนย์ มังกรเพลิงสีแดงเข้มได้ลุกโชนขึ้นก่อนที่มันจะกระหน่ำจู่โจมเข้าไปด้วยพลังที่มากถึงหนึ่งแสนดาราเป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะต้านทานเอาไว้ได้ แต่ถึงอย่างไรนี่ยังไม่ใช้พลังที่แท้จริงของเขาหากเขาใช้ดวงตาแห่งการสร้างรูปแบบมันจะทำให้พลังของมังกรเพลิงนั้นเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ดาราที่เดียว ขณะนี้มังกรสยบนภาและหุบเขาเก้าเทวาได้กระหน่ำโจมตีอีกฝ่ายอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับคนอื่นๆที่ได้สังหารสัตว์อสูรของฝ่ายตรงข้ามไปจำนวนมากแม้ชิงสุยจะหยุดพวกมันไว้ได้แต่ก็มีอสูรจำนวนไม่น้อยที่หลุดรอดไป แต่ถึงอย่างไรพวกมันก็ไม่ใช่คู่มือของพวกเขาในตอนนี้ไม่มีใครที่สามารถหนีรอดไปได้โดยเฉพาะคนที่อ้างตัวว่าเป็นคนของตระกูลเป่ยถังทั้งหมดถูกสังหารสิ้นด้วยน้ำมือของชิงสุย ขณะนี้ชิงสุยได้หันกลับไปและมองดูผู้หญิงของเขาที่กำลังต่อสู้อย่างสุดกำลัง ตอนนี้ทุกๆคนกำลังต่อสู้อย่างสุดกำลัง เช่นเดียวกับเจ้าอ้วนที่พุ่งเข้าใส่อสูรที่เข้ามาใกล้อย่างดุดัน ในขณะที่หลินซานฮานนั้นถูกปกป้องเอาไว้ด้วยอสูรของเขา เนื่องจากการบ่มเพาะของเขานั้นไม่เพียงพอจึงมิสามารถเข้าประทะด้วยร่างกายของเขาได้โดยตรงตอนนี้ชิงสุยกำลังจับตามองหลวนหลวนที่กำลังสังหารสัตว์อสูรเหล่านั้นอย่างบ้าคลั่ง จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามเพียงแค่ช่วงอึดใจสัตว์อสูรของฝ่ายตรงข้ามนั้นเหลืออยู่เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น แต่อย่างไรเธอนั้นก็ยังไม่หยุดที่จะสังหารพวกมัน เช่นเดียวกับอีเย่เจี้ยนเกอร์และสัตว์อสูรผลึกเจ็ดเสียนที่กำลังเข้าสนับสนุนคนอื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือ ชิงสุยยิ้มออกมาขณะที่เฝ้าพวกเขาสังหารสัตว์อสูรของฝ่ายตรงข้าม ในครั้งนี้พวกเขาจะได้รับประสบการณ์ที่มากขึ้นและมันจะสามารถทำให้ทั้งหมดก้าวหน้าขึ้นไปได้มากกว่านี้ ปัญหาที่พวกเขานั้นขาดอยู่ก็คือประสบการณ์ในการต่อสู้จริงๆแม้ว่าพวกเขานั้นจะมีประสบการณ์ต่อสู้ที่มากมายแต่ถึงอย่างไรพวกเขานั้นก็ยังไม่เคยต่อสู้ผู้บ่มเพาะในระดับจักรพรรดิและสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นในครั้งนี้มันจะทำให้พวกเขาได้รับประสบการณ์ที่มากมายและยอดเยี่ยมแต่ถึงอย่างไรชิงสุยนั้นก็ยังคงจับตามองพวกเขาอย่างระมัดระวังชิงสุยไม่ต้องการปล่อยให้เรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับพวกเขา ในขณะนั้นเองชิงสุยหันไปมองรอบๆเขารู้สึกได้ถึงกลิ่นอาที่ทรงพลังตรงมาจากข้างหลังของเขา มันทำให้เขาหันกลับไปมองด้วยความระแวงและเตรียมพร้อมที่จะรับมือ ถึงอย่างไรตามก็ไม่เห็นวี่แววของเจ้าของพลังที่ทรงอำนาจ ดังนั้นชิงสุยจึงตัดสินใจที่จะถอนตัวในวันนี้ เอาละรีบไปกันเถอะพรุ่งนี้เราจะเข้าที่นิกายสันเขาราชันราชสีกัน ชิงสุยไม่ได้รีบร้อนมากนักตอนนี้เขาก็ใช้พลังวิญญาณไปไม่น้อยดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะพักผ่อนและค่อยเดินทางต่อในวันรุ่งขึ้น ตอนนี้ชิงสุยนำทุกๆคนกลับไปที่เนินเขาก่อนที่จะเรียกอสูรของเขากลับมาขณะนี้ซากศพจำนวนมากถูกทิ้งไว้เป็นภูเขาขนาดมหึมาแต่แต่ผู้บ่มเพาะที่แข็งแกร่งก็ยังตายอนาถอยู่ที่บริเวณนั้น ในก่อนที่จะจากไปชิงสุยได้รวบรวมถุงแพร่มิติของพวกเขามาแต่ถึงอย่างไรมันก็มีจำนวนไม่มากนักบางส่วนนั้นได้ถูกทำลายไปด้วยเพลิงของเขาในก่อนหน้านี้สันเขาราชันราชสีห์ ตระกูลเป่ยถึงพี่ใหญ่และคนอื่นๆถูกสังหารหมดแล้วในห้องสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ชายชราคนหนึ่งได้ตะโกนออกมาในขณะนั้นชายชราคนหนึ่งมองขึ้นไปที่ท้องฟ้าใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเขาคือผู้ยำตระกูลเป่ยถังในตอนนี้ เช่นเดียวกันเขาคือผู้นำของสันเขาราชันราชสีห์เป่ยถังหยินจิ เขานั้นยังคงดูไม่แก่มากนักแต่ผมของเขานั้นกลับมีสีขาวหิมะใบหน้าของเขานั้นดูคล้ายกับพญาอินทรีที่ดุร้ายดวงตาของเขานั้นเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์และมืดมน มันนั้นยากที่จะบอกได้เมื่อมองที่สายตาของเขาว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่เป้าหมายต่อไปของพวกมันต้องเป็นสันเขาราชันราชสีห์อย่างแน่นอนหากพวกมันเข้ามาถึงที่นี่ได้แล้วพวกเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกันเป่ยถัง หยินจิกล่าวด้วยความโมโหเมื่อไรกันที่ตระกูลอีเย่มีคนที่แข็งแกร่งเช่นนี้มันเริ่มเป็นเรื่องที่น่ากังวลแล้วในตอนนี้หากให้พวกมันมาถึงที่แห่งนี้พวกเราจะไม่กลายเป็นตัวตลกหรือ ชายชราคนหนึ่งกล่าวด้วยความโกรธถูกต้องหากเราไม่สามารถจัดการกับเรื่องนี้กลุ่มคนที่สนับสนุนเราอยู่อาจหันไปสนับสนุนพวกมันหากกล่าวให้ถูกพวกเราควรรีบฆ่าพวกมันทั้งหมดให้เร็วที่สุด จึงสามารถจัดการกับปัญหานี้ได้โดยเฉพาะเจ้าหนุ่มที่เป็นคนสังหารคนของเราเป่ยถังหยินจิกล่าวกับชายอีกคนท่านพี่แต่เรายังไม่รู้เลยนะว่าเจ้าหนุ่มนั้นแอบซ่อนสมบัติพิเศษอะไรเอาไว้ ข้าเกรงว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะจัดกับเขา เราประมาทเขามาเกินไปทำให้เราต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ไม่ต้องกล่าวอะไรแล้ว ข้าตัดสินใจแล้วพวกมันทั้งหมดต้องตาย เราจะกำจัดวัชพืชกลุ่มนี้ทั้งหมดออกไป และต่อจากนี้ไปจะไม่มีใครที่กล่าวเหิมเกริมกับพวกเราอีก ใครที่กล้าตั้งตัวเป็นศัตรูกับตระกูลเป่ยถังพวกมันทั้งหมดต้องตาย เป่ยถังหยินจีกล่าวด้วยความโกรธ ใช่ข้าเห็นด้วยกับท่านผู้นำเขานั้นประกาศตัวเป็นอริกับตระกูลเป่ยถังอย่างเป็นทางการ ข้าคิดว่าหากปล่อยเขาลอยนวลไปเขาจะเป็นภัยที่ภายภาคหน้าเราควรกำจัดเขาให้เร็วที่สุด ชายชราที่นั่งอยู่กล่าวออกมา เป่ยถังกวง นี่เมื่อเจ้ากล่าวเช่นนี้ข้าจะให้มันเป็นหน้าที่ของเจ้า จงนำหัวของมันมาให้ข้ารีบไปจัดการซะ เป่ยถังยินจิกล่าวออกมาเป่ยถังกวงเดินออกมาด้วยสีหน้าซีดเล็กน้อย เมื่อเขานั้นได้รับคำสั่งมาเขานั้นไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ในตอนนี้เขากล่าวออกไปนั้นเพื่อที่จะประจบเป่ยถังยินจิเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะไปไกลเกินกว่าที่เขาคาดไว้ตระกูลหยิน ท่านผู้นำนี่เป็นโอกาสดีของเราข้าละสงสัยจริงว่าเจ้าเด็กนั้นจะต่อกรกับตระกูลเป่ยถังได้สักเท่าไรกัน ชายชราคนหนึ่งกล่าวออกมา เมืองหยวนเจ้าคิดว่าไง เจ้าคิดว่าเขานั้นเป็นอัจฉริยะหรือคนโง่หรือ ชายชราอีกคนกล่าวออกมา สำหรับคนที่มีอายุเท่าเขาและสามารถมาถึงระดับนี้ได้ข้านั้นสามารถกล่าวได้เต็มปากว่าเขานั้นเป็นอัจฉริยะในอัจฉริยะเสียด้วยซ้ำและไม่มีใครในทวีปแห่งนอนี้เทียบกับเขาได้ ชายชราคนหนึ่งหัวเราะเบาๆ เราแค่จับตามมองตระกูลเป่ยถัง ที่กำลังจะพบกับหายะโดยที่เราไม่ต้องเปลืองแรงหรือลงมือทำอะไรเลย ฮ่าฮ่า และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมพวกเราก็จะยึดทุกๆอย่างมาไว้ในกำมือของเรา
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ